สวัสดีค่ะพบกับช่อง Point pha Channel วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ไหนกันคะตากล้อง
ดูบัว
เราอยู่ดูบัว
คาเฟ่
ก็คือว่าวันนี้นัดไม่มา เราโชว์เดี่ยวเราหนีเที่ยวกัน ก็คือมาถ่าย
เป็นตอนเป็น EP หนีเที่ยว
ใช่เป็น EP หนีเที่ยว เดี๋ยวเราจะต้องฝากช่องเล็กๆน้อยๆของ
ของพวกเราของพวกเรา
ช่องใหม่ ของเราที่จะบอกว่านี่เป็นไง ผมใหม่สวยไหมสวย คือทุกคนแบบเห็นอีกทีก็คือผมใหม่เลย
นี่อันนี้ของทิปของด้าอันนี้ของด้านี่ไหนนำเสนอไหนนำเสนอหน่อย
คุณต่อยอะค่ะ
อุ้ยแล้วก็จะมีหน้าเด็กน้อยๆผมยาวๆอยู่ในนั้น ตัดภาพค่ะ
คนเดียวกันนะคะ
อย่างแมนอ่ะ แต่ในนี้ก็ดูสวยนะดูเรียบร้อยนะ
นี่มาอุดหนุนกันได้มาอุดหนุนกันได้มาอุดหนุนกันได้
เอ้ยใช่ แต่จะบอกว่าขายของนะดูคือไม่อร่อยจริงเดี๋ยวให้ขโมย
อืม ได้ชิมมาแล้วได้ชิมมาแล้ว
วันนี้เราจะไปกันกี่คาเฟ่
อันนี้เรามาทานข้าวแวะมาทานข้าวใช้คำว่าแวะ
แวะ จะใช้คำว่าแวะ
อืม
ก็คือแบบสวยมากแล้วดูเจ้าของโอ้โห กะคือสถานที่ก็แบบว่า ดูสวยเจ้าของคือแต่งตัวแบบ เดี๋ยวเราต้องขึ้นอะไรนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นไอจีเพื่อน ไอจีเพื่อนไอจีร้านแล้วก็จะเป็น
ขอร้องเลือกรูปที่ไม่ทำร้ายกัน
ไอจีเพื่อนไอจีร้าน
เห็นเรือเป็ดนั้นไหม
สั่งได้หรือเปล่า
จะบอกว่าฟรีนะคะ
จริงเหรอฟรีจริงป่ะ
ทั้ง จริงทั้งเรือเป็ดทั้งปั่นจักรยานทุกอย่างฟรีหมดค่าเข้าก็ฟรีไม่คิดค่าเข้า
อย่าลืมมานะคะดูบัวคาเฟ่สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ เป็นสปอนเซอร์มื้ออาหารกลางวัน
โอเคแค่แบบแค่เนี้ยแค่เดินเข้าแค่นี้
เฮ้ยโชคดีนะพลอยมาวันเสาร์
ทำไมอ่ะ
อาทิตย์เพราะว่าตรงนี้จะมีตลาด
อ๋อใช่ดูดิ
เพราะว่าวันปกติจะไม่มีปกติจะไม่มีนะจ๊ะจะมีแค่แบบวันเสาร์อาทิตย์
เอาเรื่องอยู่อ่ะ เป็น เรื่องโชคดีอยู่อย่าง
อย่างนี้ นี่เลิกงานเดินกลับเองนะไอ้สัตว์
จริงเหรอ
เออ5 โมงไม่ลุกเลยเตรียมเลย
จริง เตรียมเดินกลับเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
อย่าไปกวนมันเลยมันนอนจืด
น้องชื่ออะไร เออ
ไอ้จืด
จูด
เขาบอกว่าหมูแคะเหรอ
เออหมูแคะ
เขาโกหกหรือเปล่า
แพ้ไหมล่ะมึงวะ
มาพามาเดินไปต่อ
ฮะ
การเข้างานของเขาคือการหลับ
อันนี้อยู่ในเวลางานนะ
พอเลิกงานปุ๊บเดินกลับก็คือหลับเหมือนเดิม
เดินกลับไปนอน
อืม
ฮะ800,000เพื่อเป็นพ็อป
ใช่ซื้อมาเป็นพ็อปขี่ได้นะ ขับได้อยู่
ไปทางไหนนะ เฮ้ยข้างบนน่ะน่าสนนะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
มะม่วง <laughs> เออจะเด็ดมะม่วงแล้ว
ขอกระต่าย
น่ารักจัง
ไม่เข้าได้เลย ให้ได้เลยให้ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอเขาบอก20
<laughs> ให้มันสำหรับเพื่อนไงใช่ไหมด้า
อะไรหรอ
ให้ได้เลยปะ
ให้ได้เลย
เห็นไหมกูบอกแล้ว
เฮ้ยขออันนึงนะ
ให้ได้เลยให้ได้เลย
แล้วก็บอก20 บาท
อันนี้คือแล้วแต่มึงจะให้
อ๋อไม่มี
แล้วแต่มึงจะให้
บัวสายทำบุญนะฮะ
ใช่ค่ะ
กระต่ายเลย
เงินทั้งหมดที่เราได้จากสัตว์นะคะเราจะเอาไปเพื่อที่จะทำบุญพัฒนาโครงการต่างๆแล้วก็บริจาคด้วย
สวยสุดปัง
อีน้องว่าหยิบวิ่งมาหากูด้วยความดีใจแล้วก็ยิงแล้วก็ไปเลยเหมือนมิจฉาชีพอ่ะ
น้องมาแบบเป็นมิตรไง
มาอย่างเป็นมิตร
ทำไมกระต่ายเดี๋ยวนี้เขาไม่รู้จักขอบคุณเลย เดี๋ยวดูนะ กระชากไปเลยนะน่ะ แล้วก็แบบหยิ่งมากอะแบบ
แต่กระต่ายกูตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยอะ
ได้ ใช่ใช่จะบอกว่าตัวใหญ่มากไอ้ตัว
ขอนึงขอนึง
อ่ะขอหนึ่ง
อ่ะ
มันไม่ใช่ อ่ะอันนี้
นี่ก็ไม่รู้จักขอบคุณเลยเฮ้ยเขาแอบมองเขาแอบมองอยู่นะ
ฟังเขาด้วยอ่ะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยกินไหมคะ
เขาแอบมองอยู่นะ เขาแอบมองอยู่
ไม่ตึกกระต่ายที่นี่แบบ กระชาก
พยายามยัดเยียดกำลังกินแล้วกำลังกินแล้ว
จะงับมือ <laughs> จะงับมือเขาเจ้าแล้ววิธีการให้อาหารที่ดีที่ถูกต้องนะคะ สัตว์ ไม่ได้วันนี้นอนอ่ะดูนี่
ไม่ทำงานทำการ
เอออยู่ในเวลางานอยู่ตอนนี้อ่ะ
คลิปลงนิดนึงอ่ะกินซะหน่อยเพื่อเป็นพิธี
เฮ้ยตื่นเฉย
กระต่ายที่นี่ถูกฝึกมานะว่า
กิน ได้ตลอดเวลาจริงๆ
ใครยื่นอะไรให้ต้องกิน
ต้องกินเดี๋ยวดูนะ
โอ้กระชากกระชาก โอ้ยโอ้ยปล่อยสิปล่อยปล่อย
เดี๋ยวกระต่ายขี้เกียจ ตัวข้างในนะมันอ้วนมากเลยอะ
ตัวนี้ใช่ไหม
มึงเอาจริงอะ
ท้องปะน่ะ
เอาไปเลี้ยงสักตัวก็ไม่มีใครรู้นะเนี่ย
มึงระวังนะเนี่ย
เส้นเล็กหมดเลย
อืม ชอบจัดจานย่านนี้มาก
1 hour later.
ซื้อได้ซื้อได้ร้านแม่กูเอง
เออขายของ โฆษณาทีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่นะคะนี่คือวาฟเฟิลฮ่องกงนะคะจากร้านหมาหมาวาฟเฟิล ซื้อได้ที่ดูบัวที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันอุดหนุนค่ะ ยากไปนะคะ นี่นะคะทุกคนนะนี่คือร้านหมูปิ้งหมูปิ้งแม่กูเอง
แม่มึงอีกแล้วเหรอ
ซื้อได้ เงินเข้ากระเป๋ากูล้วนๆ
เราจะไม่ซื้ออะไรที่เขาขอตังค์เลยอะ
ติดกล้องเหรออันนี้
ตอนนี้กี่โมงละ5 โมงแล้ว แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถ่ายงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะ การไม่มีแฟนติดตัวมานี่มันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> การไม่มีนัดมาด้วยนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ